วันนี้จะรีวิวหนังเรื่องชินมาสค์ไรเดอร์ในฉบับที่ไม่ใช่แฟนมาสค์ไรเดอร์กันนะครับ คลิปนี้จะลองมาทำคลิปรีวิวหนังบ้างนะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยดูหนังค่อนข้างบ่อยนะครับ ก็คือเข้าโรงหนังเนี่ยเกือบเกือบทุกรอบเกือบทุกเรื่องที่เข้าโรงนะก็เลยอยากจะทำคลิปเป็นคลิปรีวิวหนังบ้างนะครับ เรื่องแรกที่รีวิวเลยนี่เปิดศักราชเลยนั่นก็คือชินมาสค์ไรเดอร์นะครับ ก็ต้องออกตัวไว้ก่อนเลย ผมเองเนี่ยไม่ใช่แฟนมาสค์ไรเดอร์เลย ก็ดูบ้างดูมาสค์ไรเดอร์บ้าง ก็พอจะรู้จักบ้างพวกคาเมนไรเดอร์ยุคใหม่ๆ อะไรพวกนี้มาสค์ไรเดอร์ยุคใหม่ๆ แต่ว่า ชอบไหมก็ไม่ได้ชอบ แต่ก็ไม่ได้เกลียดในตระกูลมาสค์ไรเดอร์นะ หมายถึงตระกูลมาสค์ไรเดอร์ที่ที่ผ่านมาทั้งหมดก็คือไม่ได้เป็นไม่ได้ติดตาม วงการมาสค์ไรเดอร์เลย ก็ต้องบอกไว้ว่าคำว่า fan service ของมาสค์ไรเดอร์เนี่ย ไม่ได้มีผลอะไรกับผมเลยนะ เพราะว่าถ้ามี fan service มาในหนังเนี่ย ผมก็ดูไม่รู้เรื่องอยู่ดีว่ามันว่ามันเป็น fan service นะ ก็ไปดูด้วยความที่ ไม่รู้อะไรเลย ที่ดูเนี่ยเพราะว่ามันเป็นหนังฮีโร่เพราะว่าผมเนี่ยชอบดูหนังฮีโร่อยู่แล้ว แล้วก็เข้าใจจริตความเป็นฮีโร่ได้ แต่ว่าในเรื่อง Shin Kamen Rider เรื่องเนี้ย จะพูดยังไงดีอะ ก็เรียกได้ว่า มันอาจจะเข้าท่าสำหรับคนที่เป็นแฟนมาสค์ไรเดอร์นะสำหรับผมเนี่ยไม่ใช่แฟนมาสค์ไรเดอร์ก็ อืม จะเรียกว่าไม่ดีก็ไม่ใช่หนังหนังญี่ปุ่นมันก็คือเรียกว่าจริตมันเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นเหลือเกินนะครับ ก็คือมันเป็นความญี่ปุ่นสูงมากทั้งจริตความเป็นญี่ปุ่นของในตัวละครที่ดูแล้วรู้สึกว่า โอ้โหเฮ้ยเนี่ยคนญี่ปุ่นนะการเดินก็ต้องแบบ เท่ๆหน่อยแบบเดินก็ต้องเท่ๆแบบ ต้องก็พอจะนึกจริตความเป็นญี่ปุ่นออกใช่ไหมอ่าก็มันหนังญี่ปุ่นนะนะมันก็ต้องมีจริตความเป็นญี่ปุ่นนะแล้วก็ความโหดเนี่ยก็คือโอ้โห โหดเลือดสาดตั้งแต่ฉากแรกเลยตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับก็คือเข้าหนังมาเนี่ยก็โหดเลย เลือดเนี่ยกระจุยกระจายแบบ มันมันเยอะไปไหมเลือดแบบมันกระเด็นเป็นน้ำเลยนะ <laughs> ตรงเนี้ยแต่ว่ามันก็ อืมน่าจะถูกใจสำหรับ ชาวมาสค์ไรเดอร์ดีก็อันนี้มองในมุมของชาวที่ชอบพวกเซนไตหรือขบวนการหรือการแปลงร่างของมาสค์ไรเดอร์อะไรเงี้ย แต่ว่าในหนังเรื่องนี้ก็ยังมีความเรียกได้ว่าเป็นโลกจริงอยู่ปกติหนังมาสค์ไรเดอร์เนี่ยก็คือมันจะแปลงร่างเวอร์วังหรือทำอะไรที่แบบเฮ้ยคนจริงๆเขาไม่ทำอย่างนี้กันนะอะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นชินไง เอ่อเรื่องนี้รู้สึกว่า ไอ้จริตที่จะความแพรวๆของการแปลงร่างอะไรพวกเนี้ยมันน้อยลงมันดูความเป็นมนุษย์จริงๆมากขึ้นก็คือชุดอะไรพวกเนี้ย ก็มันมีซิปใส่มีต้องใส่หมวกต้องมีนู่นนี่นั่นก็คือลดความแฟนตาซีที่มันเคยเป็นนะของมาสค์ไรเดอร์ลงมาค่อนข้างเยอะแต่ว่าไม่ได้หายไปเลยก็คือความ service ของการที่จะต้องแปลงร่างเนี่ย มีท่าเดินเท่ๆมีท่าแปลงร่างเจ๋งๆเนี่ยมีอันเนี้ยก็คือดูแล้วก็ขนาดผมไม่ใช่แฟนมาสค์ไรเดอร์นะดูแล้วยังนึกถึงความแบบตัวเองเป็นเด็กๆเลยเรียกได้ว่ามันเอาใจ ที่ไม่ใช่เด็กยุคใหม่ขนาดนั้นเอาใจคนที่ โตมากับเรื่องนี้โดยเฉพาะคนที่โตมากับมาสค์ไรเดอร์ที่รักและผูกพันมาสค์ไรเดอร์เนี่ยถ้ามาดูเรื่องนี้ผมรับประกันได้เลยว่าโห แบบแทบจะยืนตบมือในโรงหนังได้เลยนะแต่สำหรับผมเองที่ไม่ได้เป็นแฟนมาสค์ไรเดอร์อะไรเลยอ่ะ ก็เข้าใจได้ว่าเขาพยายาม service เข้ามานะรับรู้ได้รับรู้ได้ว่าหนังเรื่องนี้ ทำด้วยความรักแฟนๆขนาดไม่ใช่แฟนก็รับรู้ได้ สนุกไหมสนุก สนุกสนุกนะสนุกสำหรับผมเองเออชอบไปดูได้เรื่องนี้ไม่ต้องเป็นแฟนมาสค์ไรเดอร์ก็ไปดูได้ไม่ต้องมีความรู้มาสค์ไรเดอร์ก็ไปดูได้คือหนังไม่ได้เข้าใจยากขนาดนั้นที่จะแบบเฮ้ยคนไม่ใช่แฟนเลยจะดูไม่รู้เรื่องอะไรก็คือมีการอธิบายมาตลอดหนังเนี่ยไม่ได้อยู่ดีๆตัดมาไม่รู้เรื่องอะไรไม่ใช่อย่างนั้นก็คืออธิบายทุกอย่างเป็นขั้นเป็นตอนหมดแต่ว่าการเล่าเรื่องของหนังเนี่ยอธิบายเนี่ยก็คือก็อธิบายตรงๆเหมือนแบบคนคุยกันอย่างเงี้ยก็คือ เป็นภาษาคำพูดเหมือนครูสอนนักเรียนหน้าชั้นเลยอะไรอย่างนั้นนะครับก็คือตัวละครก็จะพูดอธิบายมาเลยว่าเป็นอย่างนี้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 อะไรเงี้ยอ่าก็ต้องตามให้ทันนิดนึงแล้วก็ผมไปดูมามันเป็นซับไทยอ่ะคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาพูดเร็วนะเขาพูดเร็วแล้วก็ซับมันดันเร็วตามอ่ะ ผมเลยรู้สึกว่า อ่านทีปวดตาเลยนะทันบ้างไม่ทันบ้างนะครับส่วนฉากแอคชั่นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเขาเขาเน้นฉากแอคชั่นอยู่แล้วก็คือ มันมันสะใจเลยนะครับโหดเลือดสาดแบบ ถ้าคนที่เป็นเด็กอะความทรงจำแบบ ความทรงจำในวัยเยาว์ที่เป็นเด็กดูมาสค์ไรเดอร์มาเนี่ยมันมันเหมาะมากมันเหมาะกับช่วงอายุคนที่เป็นเด็กในยุคนั้นแล้วโตมาแล้วมารับชมมาสค์ไรเดอร์ในยุคเนี้ย มันเป็นการ generate ที่แบบ ช่วงวัยที่แบบตอนเด็กเราดูเนี่ยมันก็คือสดใสน่ารักสนุกแต่พอโตมาเนี่ยมันคือ mood tone ที่จริงจังเออเนี่ยแหละมาสค์ไรเดอร์อะไรอยู่ใต้หน้ากากอันนั้นทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ทำไมมันต้องอย่างนั้นทำไม ไอตัวนี้ตายไปแล้วต้องสลายเป็นเพราะอะไรมันมีเหตุผลมารองรับหมดนะครับ เออไม่ได้ดูการ์ตูนจ๋าไปตรงเนี้ย แล้วก็ทำไมต้องแปลงร่างทำไมต้องใส่เข็มขัดทำไมต้องอะไรอะไรเงี้ยคือมันกลายมีเหตุผลมารองรับถึงแม้ว่าในยุคเก่าๆเนี่ยก็คือเหตุผลรองรับมันอาจจะไม่ได้มีขนาดนี้ยุคเก่าๆก็คืออาจจะแค่ตัวละครนี่มันเท่เลยต้องทำแปลงร่างนู่นนี่นั่นเพื่อ service กลุ่มคนดูที่เป็นเด็กแต่นี่คือกลุ่มคนดูที่เขาชัดเจนเลยว่าอายุสิบแปดบวกขึ้นนะครับก็ไม่ได้เป็นกลุ่มเด็กขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้ทิ้งความเป็นมาสค์ไรเดอร์ไปนะครับเรียกได้ว่าดูแล้วคิดถึง ช่วงชีวิตในวัยเยาว์มากๆเลย เออ เรื่องนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าดึงตึงกันทั้งเรื่องนะครับ ปกติหนังมาสค์ไรเดอร์เนี่ยเท่าที่เคยดูผ่านๆมา จะมีตัวละครที่ เรียกว่ายังไง ทำตัวแบบ ปัญญาอ่อน เออเออทำตัวแบบติ๊งต้องหรือทำตัวเป็นแบบตัวน่ารำคาญ ปกติจะมีนะในหนังมาสค์ไรเดอร์หรือว่าพระเอกเนี่ยจะต้องเป็นคนที่แบบโก๊ะโก้บ้องบ้องหน่อยแล้วเพื่อนพระเอกจะต้องขึมขึมอ่า อันนี้เป็นเป็นปกติของหนังญี่ปุ่นหรือสื่อของญี่ปุ่นอยู่แล้ว แล้วก็ตัวนางเอกเนี่ยจะต้องแบบโก๊ะโก้อะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้ไม่มี เรียกได้ว่าไม่มีเลย เพราะว่าเรื่องนี้นี่คือแบบ mood tone จริงจัง เท่ก็เท่แบบ จริงจังไปเลยนะครับ เรื่องนี้เออกะจะไปฮาจะไป จะไปแบบแอบขำนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย เรียกได้ว่าไม่มีเลยนะครับอืม ก็เป็นหนังที่ซีเรียสจริงจัง ผสมกับความแฟนตาซี ส่วนฉากต่อสู้ที่ ฉากต่อสู้ญี่ปุ่นเนี่ยก็ทำ ซี จี เรียกได้ว่าไม่ได้เนียนนะ แต่ว่าเราไปดูเราไม่ได้ดูความเนียนของ ซี จี อยู่แล้วนะครับ ก็ฉากต่อสู้เนี่ยมันต่อสู้กันบางทีก็บางอย่างก็ สนุกแบบเข้าใจยากๆ ผมเรียกอย่างนี้ดีกว่า ที่เรียกอย่างนี้เพราะว่าแบบมันเป็นฉากต่อสู้ที่อยู่ในความมืด เราไม่ค่อยเห็นอะไรมาก มันจะ ชงเชงชงเชงชงเชง เห็นได้ตาเรืองแสงสองข้าง มานู่นนี่นั่นแล้วก็เพลงบิ้วแบบ เพลงบิ้วมันๆก็คือ เออแต่แต่เพลงบิ้วมันบิ้วได้ดีมาก มันทำให้หนังดูแบบสนุกขึ้นนะครับ ตัวร้ายก็การต่อสู้กับตัวร้ายนี่ก็ อืมก็ก็ลุ้นตามได้แบบ จะขาดใจตายตามได้เหมือนกันนะครับ เรียกได้ว่าสนุกไหมสนุกนะสำหรับผมเนี่ยสนุกสนุกแต่ว่าไม่ได้ชื่นชอบอะไรขนาดนั้นด้วยที่ว่าผมไม่ใช่แฟนมาสค์ไรเดอร์ด้วยมั้งเลยไม่เข้าใจความ service ที่ผู้กำกับ พยายามสื่อออกมาให้เรา สนุกไหมสนุกเรียกได้ว่าสนุกเลยขนาดผมไม่ใช่แฟนมาสค์ไรเดอร์ ยังดูได้ เรียกได้ว่าเข้าไปดูในโรงหนังเนี่ยไม่เสียดายเงินแน่นอนสำหรับเรื่องนี้นะครับนี่เป็นทั้งหมดของการรีวิวในวันนี้ นี่เป็นคลิปรีวิวหนังเรื่องแรกนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วย แล้วก็ใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ย คือใครเป็นแฟนมาสค์ไรเดอร์เนี่ยรู้สึกยังไงเนี่ยคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ผมอยากรู้เหมือนกันนะว่าคนที่เป็นแฟน service จริงๆอ่ะ คนที่เป็นแฟนมาสค์ไรเดอร์จริงๆไปดูเรื่องนี้แล้วเป็นยังไงนะครับ มามาคอมเมนต์อธิบายไว้ได้นะครับ อยากอ่านอยากรู้จริงๆนะครับ ถ้าพูดไม่ถูกใจใครก็อย่าด่าแล้วกันนะ เป็นความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆนะครับ หนังดีไหมดีไปดูได้ในโรงนะครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้จะมาทำคลิปรีวิวหนังแบบนี้บ่อยๆนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ